สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยนะครับ วันนี้บุญรอดก็ยังคงพามาติดตามทีมงานโทรหนึ่งเหมือนเดิมครับ มาทุกวัน วันละคลิป มาติดตาม ว่าวันนี้มีความแตกต่างกับเมื่อวานยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเดินไปดูไกลๆกันเลยฮะ อ่ะเรือมาทางขวา อาจารย์ชายบ้านนาครับ สวัสดีครับ มานานยังครับ เพิ่งมา อ๋อ บอกให้เดินอ้อมไปทางนู้น จะได้มองเห็นชัดๆ อ๋อ ครับครับ เดี๋ยวค่อยไป ค่อยไป เดี๋ยวเราให้ดูฟังด้านนี้ก่อน ก่อนที่จะไปดูด้านหน้าของอาจารย์ชูครับ อ่ะ ใกล้แล้วนะฮะ นี่ งานปั้นครูครับ งานปั้นครูฮะ ใกล้แล้วนะ นี่ เหลืออยู่ประมาณสัก ห้าสิบเมตรได้ฮะ จากอาจารย์ชูมาถึงผมนะ อาจจะไม่ถึงก็ได้ นี่ อ่ะ ส่วนเจ้าวาเลนไทน์ขับโดยอาจารย์สนทำอะไรล่ะ อ๋อ เนื่องจากว่า ดินมันไม่พอปั้นคูฮะ ก็เลยช่วยเอาดินขึ้นมาฮะ ให้อาจารย์ชูได้ปั้นฮะ ดินไม่พอครับ ดินไม่พอ เลยล้วงขึ้นมาฮะ ขอเสริมดินหน่อยว่างั้นเถอะ นี่ โอ้โห หนู นี่ อาจารย์ชูต้องการแต่ดินแห้งๆนะ ดินที่เป็นขี้โคนี่ก็จะจับเหวี่ยงลงมาทางด้านซ้ายมือเนี้ย เนี่ย นี่ ดินขี้โคนี่เอาไว้ข้างล่างนะ เพราะว่ามันปั้นยังไงก็ปั้นไม่อยู่อ่ะ มันไม่ใช่ดินเหนียว ดินขี้โคลนฮะ ต้องใช้ดินเหนียวหรือดินแห้งครับในการปั้น ดินขี้โคลนนี่ปั้นไหมปั้นยังไงก็ปั้นไม่อยู่ เดี๋ยวดูสภาพแวดล้อมที่วันนี้แตกต่างกับเมื่อวานยังไง อ๋อ นู่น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 โอ้ นั่น อย่างที่ผมว่าเมื่อวานครับว่าเสียตินจะทำทางขึ้นสองทางครับ นู่นฮะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มุมนู้นฮะ คือตรงนู้นดินก็แข็งด้วยฮะ แล้วก็ใกล้ที่เทด้วย นี่ ทำขึ้นสองทางเลยนะ นี่ทำไปทำมานี่รถวนกันได้สบายเลย เข้าออกเข้าออกได้สบายเลย ทางนู้นมีหนึ่งทางแล้ว นี่ก็อีกหนึ่งทางครับ เออ โอ้โห เมื่อวานนี่ ผมพามาดูนี่ อาจารย์สนกำลังเวียงดินแห้งขึ้นมาปั้นทางนะ โอ้โห รอยรถเจ้าไถเจ้าบ่อทองนี่ไถปรับไว้เรียบร้อยแล้ว นี่จะไปทำมานี่พรุ่งนี้ก็พร้อมได้เลยเนี่ย ดูแล้วฮะ อาจารย์ชูก็เหลือแค่นี้เอง ผมว่ายังไงก็น่าจะเสร็จ เออ เหลือประมาณไม่ถึงห้าสิบเมตรเนี่ย ถ้าเอาจริงๆพรุ่งนี้หกล้อดำก็วิ่งกันได้เลยนะ เพราะว่าทางมันก็ทำเสร็จแล้วแต่งไว้ทั้งสองทางแล้วทางนู้นกับทางนี้ฮะ แล้วดูดิ ตรงนี้อาจารย์สนก็ลงไปเกลี่ยแล้วเกลี่ยพวกขี้โคลนครับ ให้มันแห้งไวๆครับเวลาเจอแดดนี่ละเลงไว้แล้ว อ่า โอ้โห ทีมงานนี่เขาวางแผนไว้อย่างดีฮะ เตรียมไว้พร้อมเลยตัวไหนเละก็เคลียร์ออกเคลียร์ออกทางก็แต่งไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมพร้อมครับ ถ้าพรุ่งนี้จะวิ่งดินนี่ผมก็ว่าน่าจะวิ่งได้เลยนะ ภูนี่สูงจริงๆฮะ ภูสูงแล้วทีนี้พื้นที่ในการปรับนี่เราก็ยังว่า เมื่อวานนี่ผมอธิบายไปแล้วลอก ลงประมาณเมตร เมตรยี่สิบเป็นบางส่วนฮะ ทีนี้มันมีคูสูงขนาดนี้ทำให้ปริมาณกักเก็บน้ำนี่ เยอะเลยนะ ไม่ใช่ว่าสูงไม่ดีนะสูงก็มันดี มันได้เก็บกักกักเก็บน้ำได้เยอะฮะ เออโยงไปครับโยงไป ดินไม่พอปั้นคูอะ คูสระนี่มันจะเสมอกันนะ เสมอรอบด้านเลยนะไม่ใช่มีที่ใดที่หนึ่งต่ำนะต้องเสมอกันหมดครับ ไม่งั้นแหละเวลามีน้ำเต็มมันจะเอียงไหลออกหมด <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านนู้นอาจารย์ชายบอกว่าไปดูด้านนู้นจะเห็นอาจารย์ชูแต่งได้ถนัด ทางนี้เราก็เห็นเรียบร้อยแล้ว มาเมื่อกี้เจอเหลาน้อยกับ เอ็กดัมซิ่งฮะ กำลังตกแต่งเจ้าบ่อทองกันอยู่ ก็เลยมีน้ำใจว่าเอาตังไปซื้อกาแฟกินกันไป เอามาให้พวก จานสนจานชูด้วยฮะ มีน้ำใจให้กันครับ อ่ะเดี๋ยวเราพาเดินไปทางนี้เลย เดินไปดูด้านหน้าของอาจารย์ชูนะฮะ ท่อนี้ก็คือเป็นท่อดึงน้ำนะดึงน้ำของบ่อชาวบ้าน เพื่อเอามาใช้ในหมู่บ้านครับ เนื่องจากมีการลอกบ่ออยู่ ไม่มีน้ำใช้ก็เลยต้องดึง น้ำจากชาวบ้านมาใช้ครับ อ่ะเดินมาแล้วครับ ฝีมืออาจารย์ชูนี่โอ้โหสุดยอดเลย เนียนกริบเลยนะ ทำได้สวยงามมากเลยฮะ ดูดิตรงโค้งฮะ ตรงโค้งนี่ก็ยังปรับสมนเลยฮะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน นี่ แน่นอนไหมฮะโอ้โหดูดิ สวยงามมากฮะ ที่โคลนที่เคินก็ ลอกให้ออกให้หมดเลยนี่ฮะ สภาพก็มันตามสภาพนะ มันก็ต้องคดเคี้ยวตามสภาพนะครับจะให้ตรงไม่ได้ต้องตามสภาพครับ คดเหมือนทางด้านนี่แหละทางด้านขวามือสภาพเป็นยังไงคูสระก็ต้องเป็นสภาพอย่างนั้นขอให้ปากปากบ่อนี่กว้าง เก้าเมตร หลังคูนี่ต้องกว้างสามเมตรห้าสิบครับหลังคูนี่หลังคูนี่ต้องกว้างสามเมตรห้าสิบปากบ่อนี่ต้องกว้างเก้าเมตรครับ อ่ะนี่ มีปลาหลงเหลือไหมอาจารย์ นี่ น่าจะควานหาปลาจนหมดแล้วนะ ไม่น่าจะมีหลงเหลือแล้วนะ อ่ะเรามาดูกันต่อนะฮะ นี่เห็นไหม ตรงไหนถ้าเป็นขี้โคลนปุ๊บ อาจารย์ชูก็จะควักลงข้างล่างฝั่งนู้นนะเพื่อเอาไว้ใส่หกล้อไปฮะ เพราะว่ามันปั้นไม่ได้ โอ้โหผมเลยชอบตรงนี้จังเลยมันมนดีฮะ <laughs> สวยดีฮะ นี่ แต่งสามด้านเลยนะ ด้านนอกด้านในฮะด้านกลางฮะ โอ้โห แต่งทีเดียวสามด้านเลยอาจารย์ชูเรา เห็นไหมถ้าดูทางนี้ก็จะเห็นครับว่า เหลืออีกไม่ไกลนะ เหลือหน้าประมาณสักสามสิบเมตรครับ กว่าจะเย็นกว่าจะค่ำวันนี้ก็น่าจะเสร็จครับน่าจะเสร็จเรียบร้อย พรุ่งนี้ สงสัย จะได้มีการวิ่งหกล้อกันฮะ ได้ฟังเสียงท่อลั่นๆกันแน่ นะ ดึงทางด้านนู้นทีด้านนี้ทีฮะไอ้ตรงนี้ก็แต่งไปด้วย โอ้โหฝีมือสุดจัดจริงๆครับจารย์ชูแล้วนี่ นี่ความกว้างบนหลังคูต้องให้ได้สามเมตรห้าสิบนะ ตามที่เสียตินเคยบอกผม ความกว้างหลังคูสามเมตรห้าสิบปากบ่อนี่ต้องกว้างเก้าเมตรครับ มองดูอย่างนี้แคบๆไม่แคบนะกว้างอยู่นะฮะถ้ามามองอย่างนี้จะเห็นเลยว่ากว้างอยู่ได้อยู่แล้วครับสามเมตรห้าสิบนี่ ถ้ามองอย่างนี้เหมือนแคบครับเพราะว่ามัน ดูในกล้องมันเป็นลายตัดครับก็เลยดูแคบแต่จริงไม่แคบนะกว้างอยู่หลังคูเนี่ย จานสนเราก็ทอยดินส่งมาเรื่อยๆครับ ทอยดินส่งมาเรื่อยๆ ปลานี่คงจะไม่เหลือแล้วเนาะ หลายวันแล้วฮะ น่าจะ หายหมดแล้วครับปลา <laughs> เอ้นี่ ได้มาดึงสโลปทางนี้แล้วได้เห็นแล้วฮะ โอ้โหใช้เวลาใช้ด้านข้างปัดขึ้นเลยฮะ นี่ถ้าไปยืนบนหลังคูได้นี่ดึงสโลปนี่จะสวยกว่านี้นะขนาดนี้ยังโอ้โหแค่นี้ยังสวยเลยฮะ เหมือนว่าตัวเองไปยืนบนหลังคูแล้วก็ดึงสโลปเลยฮะ นี่ใช้วิธีปัดเอาเลยฮะนี่ อ่ะขยับไปแล้วครับ นะเหลือไม่เยอะนะครับเหลือไม่เยอะเหลือไม่น่าถึงสามสิบเมตรนะครับ ก็จะเสร็จแล้ว อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ก็พามาติดตามโทรหนึ่งครับ จะมาติดตามเรื่อยๆครับทุกวันทุกวันครับให้เห็นความแตกต่างกัน ว่าวันนี้ทีมงานโทรหนึ่งเขาทำอะไรบ้างครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ